เฟซบุ๊ก นะครับ เบื่อกันไหมเวลาเราเรากดถูกใจนะ กดถูกใจเนี่ย ซึ่งมันก็เสียงดังเสียงเบาไปตามโทรศัพท์เราที่เราตั้งนะ ถ้าเราปิดเสียง เป็นโหมดปิดเสียง มันก็ไม่มีเสียง แต่ว่าเราก็ไม่ได้ยินเสียงอื่นนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องการแบบนี้นะครับ แล้วเราจะปิดเสียงกดถูกใจใน เฟซบุ๊ก อย่างไรนะครับ เราไปดูกันครับ ไปที่ขีดสามขีดที่รูปโปรไฟล์เรานะครับ แตะเข้าไป ไปที่การตั้งค่ารูปฟันเฟือง ไปที่สื่อ แล้วก็มาดูตรงนี้ครับ เสียงในแอปนะครับ เราเลือกที่จะเปิดปิดเสียงได้ตามใจชอบเลยครับ กดปิด แล้วเราไปดูว่า จะมีเสียงกดถูกใจอยู่หรือเปล่านะครับ ไม่มีแล้วครับ ทีนี้เราก็ไม่รู้สึกรำคาญอีกต่อไปนะครับ เสียงกดถูกใจนะครับ